เจ้าชายน้อยเมื่อตอนอายุหกขวบ ครั้งหนึ่ง ผมได้เห็นภาพที่สวยงามมาก ภาพหนึ่ง ในหนังสือเกี่ยวกับป่าดงดิบ ชื่อ เรื่องจริง ภาพที่ว่านี้แสดงให้เห็นงูเหลือมกำลังกลืนลูกกวางตัวหนึ่ง และข้างบนนั่นคือภาพที่ผมคัดลอกเอาไว้ ในหนังสือมีคำบรรยายไว้ว่า เจ้างูเหลือมกำลังกลืนเหยื่อเข้าไปทั้งตัว โดยไม่ต้องเคี้ยว และหลังจากนั้นในระหว่างที่ท้องของมันกำลังย่อยอาหารอยู่เป็นเวลาหกเดือนนั้น มันจะขยับตัวไปไหนไม่ได้เลย ดังนั้น ผมจึงต้องใคร่ครวญเรื่องที่จะไปผจญภัยในป่าใหญ่อย่างรอบคอบ และในที่สุดผมก็ร่างภาพชิ้นเล็กของผมด้วยดินสอสีได้สำเร็จ ภาพหมายเลขหนึ่งของผมจึงออกมาเป็นอย่างนี้ ผมนำผลงานชิ้นเอกนี้ไปอวดพวกผู้ใหญ่ และถามว่ามันทำให้พวกเขานึกกลัวบ้างหรือไม่ พวกเขาตอบผมว่าทำไมต้องกลัวหมวกด้วยล่ะ ภาพของผมไม่ใช่เป็นรูปหมวก แต่เป็นรูปงูเหลือมที่กำลังย่อยช้างตัวหนึ่ง เพื่อให้พวกเขาเข้าใจ ผมจึงจัดการวาดให้เห็นสิ่งที่อยู่ภายในท้องของเจ้างูเหลือม พวกผู้ใหญ่ก็มักจะต้องการคำอธิบายอยู่เสมอ ภาพหมายเลขสองของผมจึงออกมาเป็นแบบนี้ พวกผู้ใหญ่แนะนำให้ผมเลิกวาดรูปงูเหลือมทึบ งูเหลือมโปร่งใสนี่เสีย และให้หันไปสนใจภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ คณิตศาสตร์ และไวยากรณ์ ผมจึงต้องผละจากวิถีชีวิตของจิตรกรอันสูงส่ง ตั้งแต่อายุหกขวบด้วยประการฉะนี้ ภาพวาดหมายเลขหนึ่งและสองที่ไม่ประสบความสำเร็จเลยนั้น ทำให้ผมรู้สึกท้อแท้ใจ พวกผู้ใหญ่ไม่มีวันที่จะเข้าใจอะไรได้ด้วยตัวเองเลย การที่เด็กๆต้องคอยอธิบายตลอดเวล่ำเวลานั้น น่าเหนื่อยหน่ายอย่างที่สุด ดังนั้นผมจึงต้องเลือกอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง ผมเรียนการขับเครื่องบิน ได้บินไปยังสถานที่ต่างๆ เกือบจะทั่วโลก เป็นความจริงอยู่ว่าวิชาภูมิศาสตร์ช่วยประโยชน์ผมได้มากทีเดียว มองเพียงฉาบแรก ผมก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นประเทศจีนหรือแอริโซนา หากเกิดหลงทางในตอนกลางคืน ก็จะยิ่งมีประโยชน์มาก เมื่อเป็นเช่นนี้ชีวิตของผมจึงได้พบ ได้สัมผัสกับผู้คนที่เคร่งเครียดเอาจริงเอาจังมามากมาย ผมอยู่กับพวกผู้ใหญ่เป็นเวลานาน ได้เห็นพวกเขาอย่างใกล้ชิด แต่ก็ไม่ได้ทำให้ทัศนคติที่มีต่อพวกเขาดีขึ้นมากนัก ครั้นได้พบกับผู้ใหญ่คนหนึ่ง ซึ่งดูๆแล้ว ก็มีแววว่าน่าจะเข้าใจอะไรได้ดี ผมจึงทดสอบเขาโดยการเอาภาพหมายเลขหนึ่ง ที่ผมยังเก็บรักษาไว้ตลอดนั้น มาให้เขาดู ด้วยอยากจะรู้ว่าเขาเข้าใจอะไรได้ดีจริงหรือไม่ แต่แล้วเขาก็ตอบเหมือนเดิมอีกนั่นแหละว่า รูปหมวก ดังนั้นผมจึงไม่พูดถึงงูเหลือม ป่าดงดิบ ดวงดาวกับเขา ผมปรับระดับตัวเองให้เท่ากับเขา ด้วยการพูดถึงการเล่นไพ่บริดจ์ การเล่นกอล์ฟ การเมือง และเนคไทแทน และเขาก็ทำท่าพออกพอใจ ที่ได้พูดคุยกับคนที่มีเหตุผลคนหนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้ ผมจึงมีชีวิตอยู่อย่างเดียวดาย ไม่มีใครพูดด้วยเลยอย่างแท้จริง จวบจนกระทั่งเครื่องบินเกิดเสียอยู่กลางทะเลทรายซาฮารา เมื่อหกปีที่แล้ว มีอะไรบางอย่างในเครื่องยนต์เกิดขัดข้อง ด้วยเหตุที่ไม่มีทั้งช่างเครื่อง หรือผู้โดยสาร ผมจึงต้องเตรียมตัวที่จะพยายามทำงานซ่อมอันยากลำบากนี้เพียงคนเดียว สำหรับผม นี่เป็นเรื่องคอขาดบาดตาย เพราะมีน้ำดื่มเหลืออยู่ไม่ถึงแปดวันเท่านั้น คืนแรกผมจึงนอนหลับบนพื้นทรายที่ห่างไกลจากถิ่นอาศัยของผู้คนนับเป็นพันๆกิโลเมตร ผมรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายยิ่งกว่าคนเรือแตก บนแพไม้กลางมหาสมุทร ดังนั้นคุณลองนึกดูสิว่าผมจะแปลกใจสักแค่ไหน เมื่อเสียงประหลาดเล็กๆเสียงหนึ่ง ปลุกผมให้ตื่นขึ้นในตอนฟ้าสางว่า กรุณาวาดแกะให้ฉันหน่อยเถิด ว่าไงนะ วาดแกะให้หน่อย ผมกระโดดลุกขึ้นยืนเหมือนถูกสายฟ้าฟาด ยกมือขยี้ตาและเพ่งดูอีกที ก็เห็นพ่อหนูน้อย ท่าทางประหลาดผู้หนึ่ง กำลังจ้องดูผมอยู่อย่างจริงจัง รูปของเขาที่ผมวาดอย่างสุดฝีมือในเวลาต่อมา จนสำเร็จนั้นก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ แน่นอนที่สุดว่ามันสวยน่าประทับใจน้อยกว่าตัวจริง ซึ่งมันก็ไม่ใช่ความผิดของผม พวกผู้ใหญ่ทำให้ผมท้อแท้ใจ จนมิอาจเดินไปตามชีวิตของจิตรกร ตั้งแต่ตอนที่ผมอายุหกขวบ และอีกอย่างหนึ่งคือผมไม่ได้หัดวาดอะไรเลย นอกจากรูปงูเหลือมทึบ และงูเหลือมโปร่งใส ผมจึงเบิ่งตาดูภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าด้วยความพิศวง โปรดอย่าลืมว่าผมกำลังอยู่ในที่ที่ห่างไกล จากถิ่นอาศัยของมนุษย์ นับเป็นพันๆกิโลเมตร นอกจากนั้นแล้วพ่อหนูน้อยคนนี้ก็ไม่มีทีท่าว่าหลงทาง เหนื่อยอ่อน หิวโหย กระหายน้ำหรือตื่นกลัว ไม่มีวี่แววว่าเป็นเด็กหลงทาง อยู่กลางทะเลทราย ห่างไกลจากถิ่นอาศัยของมนุษย์ นับเป็นพันๆกิโลเมตรนี้เลยแม้แต่น้อย ครั้นเมื่อตั้งสติได้ ผมก็ถามเขาว่า แล้วเธอมาทำอะไรอยู่ที่นี่ล่ะ เขาไม่ตอบ แต่พูดประโยคเดิมซ้ำอีกเบาๆ ราวกับเป็นเรื่องสำคัญว่า ช่วยวาดแกะให้ฉันหน่อยเถิด เมื่อเรื่องที่เกิดขึ้น มันมีอะไรบางอย่างลึกลับยากจะเข้าใจ เราก็ไม่กล้าจะขัดขืน ทั้งที่เห็นว่าเรื่องที่เกิดขึ้นห่างไกลจากถิ่นอาศัยของผู้คน นับเป็นพันๆกิโลเมตรนี้ จึงดูเหลวไหลไร้สาระ และทั้งที่ชีวิตตัวเองก็กำลังตกอยู่ในระหว่างอันตราย ผมก็ยังอดที่จะหยิบดินสอและกระดาษออกมาจากกระเป๋ามิได้ แต่เมื่อนึกขึ้นมาได้ว่าเคยเรียนแต่ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ คณิตศาสตร์ และไวยากรณ์ ผมจึงบอกพ่อหนูน้อยด้วยความหงุดหงิดใจอยู่บ้าง ว่าผมวาดรูปไม่เป็น เขาตอบว่าไม่เป็นไร วาดไปเถอะ ด้วยเหตุที่ไม่เคยวาดรูปแกะมาก่อน ผมจึงวาดรูปที่ผมวาดเป็นรูปงูเหลือมทึบให้เขา ผมตกตะลึงจังงัง เมื่อได้ยินพ่อหนูน้อยร้องบอกว่า ไม่เอาไม่เอา ฉันไม่อยากได้รูปช้างในท้องงูเหลือม งูเหลือมอันตรายมาก ส่วนช้างก็ตัวใหญ่เทอะทะเกินไป บ้านฉันเล็กนิดเดียว ฉันอยากได้แกะ ช่วยวาดให้สักตัวหนึ่งเถิด ดังนั้นผมจึงเริ่มวาดรูปแกะให้เขา มองดูอย่างตั้งใจ และติ่งขึ้นว่า ไม่เอา ตัวนี้ดูท่าจะป่วยหนัก เอาตัวใหม่ดีกว่า ผมวาดให้ใหม่ เขายิ้มกว้างสุภาพ และกล่าวด้วยเสียงอ่อนโยนว่า คงจะรู้นะ นั่นไม่ใช่แกะ แต่เป็นแพะต่างหาก มันมีเขา ผมวาดให้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ได้รับการปฏิเสธเหมือนรูปที่ผ่านมา ตัวนี้มันแก่เกินไป ฉันอยากได้แกะที่มีชีวิตอยู่ได้นานๆ มาถึงตอนนี้ผมก็เริ่มหมดความอดทน อีกทั้งยังต้องรีบเริ่มถอดชิ้นส่วนเครื่องยนต์ออกมาซ่อม ผมจึงวาดเขี่ยๆเป็นรูปนี้ออกมาและพูดกระแทกด้วยรู้สึกฉุนกึกขึ้นมาว่า เอ้า เอากล่องนี้ไป แกะที่เธอต้องการอยู่ในนั้นนั่นแหละ แต่ผมประหลาดใจมาก เมื่อเห็นใบหน้าของผู้พิพากษาตัวน้อยๆคนนี้ เปล่งประกายสดใสขึ้นมาในทันที เขาร้องอุทานว่า ใช่แล้ว แบบนี้แหละที่ฉันต้องการ คิดว่าเจ้าแกะตัวเนี้ยกินหญ้าจุไหม ทำไมหรือ เพราะบ้านฉันมันเล็กมากนะสิ ก็น่าจะพอนะ แกะที่ให้ไปก็ตัวเล็กนิดเดียวเหมือนกัน เขาก้มดูรูป แต่ก็คงจะไม่เล็กถึงขนาดนั้นหรอก ดูสิ มันหลับปุ๋ยเลยเชียว ผมจึงทำความรู้จักกับเจ้าชายน้อย ด้วยประการฉะนี้ ฟังจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ